สวัสดีครับ ผมเขียวใบท่อมนะฮะ วันนี้ มารีวิวหน้าไม้ตัวนี้นะครับ เอ่อ เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็หลายคนนะครับ บ่นมานะครับว่าอยากได้ตัวเล็กๆเอาไว้เล่นในบ้านนะครับ ก็เอามาให้ละนะครับ ดูแลง่าย ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เป็นลิ้มนะครับแบบ recurve นะครับ แล้วก็ ตัว frame นะครับเป็นโพลิเมอร์ นะฮะมีน็อตมีประแจ หกเหลี่ยมนะครับ ผมแถมลูกไปให้หกลูกนะเป็นลูกพลาสติกหกลูกนะครับกรณี ต้องการลูกเพิ่มนะครับมีแบบนี้นะครับเป็นลูกอลูนะครับ เป็นลูกอลูมิเนียมนะครับสามารถซื้อเพิ่มได้ นะครับก็ เดี๋ยวมาลองดูรายละเอียดกัน นะตัวนี้ นะฝังหมุดนะครับยึด ตัวไกนะครับ เป็นโพลิเมอร์ทั้งหมดนะฮะ ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กสเตนเลสนะครับนี้เป็นเหล็กนะฮะ ก็ ศูนย์ นะครับ มีศูนย์หลังนะครับศูนย์หน้าเรียบร้อยนะครับ ศูนย์หลังศูนย์หน้านะ ก็ แรงดึงห้าสิบปอนด์ความเร็วอยู่ที่ประมาณนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบฟุตต่อวินาที นะก็ถือว่า เพียงพอต่อการใช้งานนะครับเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ที่ลืมให้ท่านดูนะครับมันมีบากอยู่ใกล้ตรงกับร่องนี้ นะ ตัวลิ้มนี่เป็นเหล็กสปริงนะครับ สาย เป็นสาย lightweight พี อี นะครับเหมือนกับตัวแพงๆเลยนะฮะสายพวกนี้ สายพวกนี้ลงเวกด้วยนะครับอย่าไปเอาน้ำมันอะไรฉีดนะฮะลงเวก นะครับซื้อเวก ลงสายธนูนะครับขันพอตึงมือเนี่ยใช้ได้แล้วฮะประกอบแค่นี้เอง นะครับประกอบแค่นี้ใช้ได้แล้ว นะ เนี่ยพร้อมที่จะยิงแล้วนะครับเวลาจะยิงท่านก็ดึง นะฮะดึงขึ้นมาให้สุดนะครับ จุดนี้จะเป็น safety ของเขานะครับดันมานะครับถ้าแค่นี้ยิงไม่ได้นะครับ ดันให้มิดอย่างนี้นะครับถึงจะยิงได้นะครับ ข้อแนะนำนะครับ ใส่ลูกก่อนดันนะฮะอย่าทำอย่างที่ผมทำตะกี้นะครับ อย่าดันกลับมาก่อนนะครับให้ท่านใส่ลูกก่อนเพื่ออะไรนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ครับใส่ลูกแล้วก็ดันกลับ ผมลองยิงดู ศูนย์ยังไม่ได้ตั้งนะครับ แกะกล่องแล้วลองเลย ครับ กินสูง นะฮะ เกือบเลยเป้าเกือบเลย เเป้าที่เป็น backstop ไว้ เลยก็ ชนหน้าต่างแตกก็ สอง ก็ ยิงง่ายๆครับยิงเล่นนะฮะ ง่ายๆ กำจัดสัตว์กวนในบ้าน นะประเภทนกหนู นะครับน่าจะโอเคอยู่ นะสำหรับตัวนี้นะครับราคาไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเถอะนะครับบอกเลยจะได้ไม่ต้องเม้นถามอยู่เดี๋ยวต้องมีคนเม้นถามราคาอีกเชื่อผม นะ ก็รวมส่งด้วยนะครับ เอาไว้ไปลองดูก่อนนะว่าท่านชอบหรือไม่ชอบนะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูกับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ แมมบ้านะครับตัวนี้นี่เป็นหน้าไม้ที่ ขึ้นชื่อว่า เร็วที่สุดนะครับปืนเป็นหน้าไม้สั้นนะครับที่เร็วที่สุดในโลกละตอนนี้นะครับสามร้อยกว่าฟุตต่อวินาที อ่าต้องใช้ลูกของมันเอง นะโดยเฉพาะก็ ดุดันพอๆกันนะครับความดุดันเนี่ย ตัวนี้หนักกว่านะครับ อ่าเอามาให้ดูตัวพี่นี่ตัวน้อง ครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาตามเพจนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ